โอ้ เวนส์เดย์ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมอะเวนส์เดย์ท่าเต้นของเธอเปลี่ยนชีวิตฉันไปเลยนะ
ฉันชอบสไตล์ของเธอมากเลยช่วยเซ็นโปสเตอร์ฉันหน่อยสิ
ฉันเบื่อกับเรื่องนี้มากทำไมทุกคนอยากเป็นเวนส์เดย์กันจังเลยนะ
เวนส์เดย์อย่าเพิ่งไปสิ
ทุกคนพวกเราจะไปไหนกันเนี่ย เอลไม่อยากไปไหนกันเลยเหรอเนี่ยอ้าว เวนส์เดย์เธอเป็นไอดอลของฉันเลยนะทุกคนรอฉันด้วย นี่มันน่าเบื่อมากฉันต้องการความเป็นส่วนตัว
เวนส์เดย์เธอไปไหนแล้วเนี่ย ดูสิเวเนซ่าเธอต้องรู้แน่เลยตามเธอไปเร็ว
เอลสุดท้ายก็เป็นสักที
อ๋อ เดี๋ยวฉันให้เอเธอก็ได้นะ
อุ๊ยตายแล้ว อ้าวนี่มันอะไรกันเนี่ย ว้าวเยี่ยมไปเลยชุดนี้มันสวยมากเลยบราโว ไม่อยากเชื่อเลยอะตอนนี้เธอได้เป็นปิกาจูแล้ว ใครทำแบบนี้เนี่ยฮะ โอ้ฉันมีไอเดียดีๆแล้วจะต้องลองเป็นปิกาจูหน่อยแล้วล่ะคราวนี้ทุกคนต้องไม่ตามฉันแล้วแน่นอน พร้อมหรือยังจ้าสีเหลืองงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวก่อนฉันเกือบลืมของพวกนี้ไปเลยถึงเวลาต้องมาลองเปลี่ยนมันกันหน่อยแล้ว อ้าว ปิกาจูปิกาจู โอ้ บิล ว้าวมัน work ด้วยอะฮะแหมพลาดอีกแล้วเหรอเนี่ยฉันต้องลองวิธีอื่นหน่อยแล้ว
เวนส์เดย์เธอโอเคไหมเธอมาทำอะไรที่นี่อะ
ฉันต้องซ่อนก่อนแล้วติง นายจะเอาโปเกมอนไปทำอะไรกันแล้ว
อ๋อ ลูกรักหนูอยู่ไหนกันเนี่ยดูเหมือนเจ้าแมงป่องของเราจะหายไปแล้วเนี่ย
ทำไงกันดีอะ ฮะ
นี่มันอะไรกันเนี่ยแปลกมากเลยอะ
โอ้ที่รักโอ้ นี่มันของเล่นงั้นเหรอ เฮ้ยดูเหมือนจะจบแล้วล่ะนี่มันที่ไหนกันเนี่ย อ๋อฉันต้องเอามันมาใช้ makeover หน่อย ปิกาจูต้องแก้มแดงๆแบบนี้ด้วย โอ้ดอกไม้ดอกนี้สวยจังเลยอะ เยี่ยมเลย โอ้ไม่นะฉันปากเหม็นมากเลย นี่อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะฉันทำไงดีเนี่ยโอเค ใจเย็นๆก่อนนะอย่าเพิ่ง panic ไป นี่มันฝันร้ายชัดๆฉันต้องจัดการกับลมหายใจของตัวเองหน่อยแล้ว แบบนี้ไงล่ะ ฟันของฉันต้องขาวเหมือนกับหิมะแน่นอนแบบนี้ดูดีขึ้นเยอะเลยแม้งั้นพวกเรามาต่อเลยดีกว่า ตอนนี้พวกเรามาทำผมกันได้แล้ว เอาสงสัยต้องบอกลาหางม้าของฉันแล้วล่ะฉันไม่มาตลอดทั้งชีวิตเลยนะไม่เป็นไรหรอกนะพวก ติงเขาไม่เคยพลาดอะไรแบบนี้อยู่แล้วล่ะ โถ่เอ้ยโอ้ ดูเหมือนมันจะยากกว่าที่ฉันคิดไว้อีกนะเนี่ย ถ้าทางเวนส์เดย์ต้องการความช่วยเหลือแล้วล่ะฮะว้าว ว้าวขอบคุณมากเลยนะติง จริงด้วยเยี่ยมเลย เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย ผมเปียสีเหลืองเหรอ ว้าวมันยาวมากเลย แม้ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะเฮ้ยเราต้องลองใช้มันหน่อยแล้วไหมอ่ะมาทดลองกันเลยดีกว่านะ ฉันต้องลองเอามันไปติดเข้ากับผมของฉันหน่อยแล้ว สีนี้ต้องเหมาะกับลุคของฉันมากแน่เลย ฉันว่าทุกคนต้องตื่นเต้นกับการเปลี่ยนแปลงของฉันมากแน่นอนโอเค เยี่ยมไปเลยล่ะ เราต้องมาทำกิฟติดผมในสไตล์โปเกมอนกันด้วยนะ เยี่ยมเลยล่ะจี ถ้าฉันแต่งหน้ามันจะเป็นยังไงกันนะนี่มันดูไม่ได้เลยดูเหมือนว่าฉันจะแต่งหน้าไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวต้องลองใช้ไมเซล่าหน่อยแล้วล่ะต้องจัดการเรื่องนี้ด่วนเลยล่ะ ตอนนี้ต้องมาลองเป็นปิกาจูกันหน่อยแล้ว ขั้นแรกเราต้องลองรองพื้นกันก่อนนะแบบนี้แหละเยี่ยมเลย ตอนนี้ฉันจะต้องเขียนคิ้วด้วยนะ ฮะ โอ้ เฮ้ยนี่เธอเป็นใครกันเนี่ยเธอมาทำอะไรที่ศาลาของฉัน เธอจะเข้ามาโปเกมอนของคนอื่นไม่ได้นะ ขอโทษจริงๆนะจ๊ะ ฉันแค่อยากเป็นปิกาจูเหมือนนายนะ โอ้แหมงั้นเหรอฉันช่วยเองนะ เฮ้ย ไม่อยากเชื่อเลยขอบคุณนะอย่าดูถูกความสำคัญของเครื่องสำอางไปเลยนะไหนดูหน่อยสินี่มันน่าสนใจจังฉันว่าฉันจะลองใช้มันกับคิ้วเธอดูนะจริงด้วยฉันต้องจัดการมันหน่อยแล้วล่ะ แต่เธอใช้อายแชโดว์แบบนี้ไม่ได้นะเราต้องเติมสีเหลืองด้วยอ๋อเดี๋ยวก่อนนะทำไมฉันไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อน จริงด้วยโอเคแบบนี้ดูดีขึ้นเยอะเลย นี่เป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้นนะเฮ้ยฉันต้องใช้อายไลเนอร์แบบนี้ด้วย ไม่มีปัญหานี่ไงล่ะขอบคุณมากนะที่มันเจ๋งมาก ดูเหมือนเธอจะจริงจังในการ makeover มากเลยเวนเดย์เธอไม่เคยรู้เลยว่าการ makeover จะสนุกขนาดนี้ คุณชอบลุคใหม่ของเธอไหมบอกกันได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง อีกแค่นิดเดียว อายไลเนอร์ของฉันก็พร้อมแล้วล่ะแต่ฉันว่ายังขาดอะไรไปอย่างฉันดูแล้วขนตาปลอมไง นี่แหละที่ฉันต้องการเอามันเล็กก็เกยว้าว <laughs> ฉันชอบมันมากพวกเราต้องใช้แปรงแบบนี้ด้วยนะแล้วก็ต้องใช้สีแดงแบบนี้ปิกาจูชอบมากเลย <laughs> แม้ยินดีด้วยตอนนี้เธอก็แต่งหน้าเสร็จแล้วล่ะแต่ชุดแบบนี้มันไม่เหมาะกับเธอเลยย่า นี่แหละปัญหาของเรา ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราไปหาชุดอื่นกันหน่อยเยี่ยมเลยไปดูห้องของเธอกันหน่อยดีกว่า เธอต้อง up level สักหน่อยจะได้ teleport ได้ไง อุ๊ยตายแล้วเธออยู่นี่จริงๆเหรอยินดีต้อนรับนะจ๊ะเธอคิดจะ renovate บ้านที่เปล่าเนี่ยทำไมมันมืดจังเลยเดี๋ยวฉันขอดูตู้เสื้อผ้าของเธอหน่อยสิแป๊บนึงนะจ๊ะ นี่ชุดของฉันเองจ้ะ นี่นะเหรอทำไมมันดำแบบนี้ฉันต้องโทรเรียกเพื่อนมาหน่อยแล้วอ่ะ
Wow.
โอ้โปเกมอนอีกแล้วเหรอเนี่ย ไปกันเลยดีกว่า ปิกาจูสวัสดีจ้าอุ๊ยตายแล้วทำไมมืดแบบนี้ฉันไม่ชอบเลยอะ โอ้ สวัสดีจ้า นี่เพื่อนของฉันเองแหละ ฉันเวนส์เดย์อดัมอยากเป็นปิกาจูมากอะ จริงรีพาเธอช่วยหาชุดใหม่เธอหน่อยได้ไหมอะได้สิจ้ายินดีต้อนรับสู่โชว์รูมของฉันนะเราต้องมาเพิ่มความสดใสกับเวนส์เดย์หน่อยแล้วล่ะเราต้องทำมันได้แน่นอนเดี๋ยวฉันมานะ ว้าวเจ๋งมากเลยอะทำไมสวยแบบนี้อะ นี่ไงเธอเลือกได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวฉันช่วยตัดสินให้เอง ชุดเต็มไปหมดเลยอะเยี่ยมเลย เธอชอบชุดนี้ไหมจ๊ะ ฮะนี่เธอจะจำป่ะเนี่ยไม่แบบนี้มันไม่ได้หรอกนะ แล้วชุดนี้ล่ะ ไม่มีรสนิยมเอาซะเลยไปเปลี่ยนอันนี้เลยนะ ฉันเจอชุดสวยๆแล้วล่ะ แบบนี้ไม่ได้เลยจะอ้วกแล้วอ่ะ แล้วชุดแบบนี้ล่ะ เยี่ยมเลยแต่ฉันว่าน่าจะมีชุดที่สวยกว่านั้นนะ แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ ว้าวเยี่ยมเลยละจ้ะชุดนี้สวยมากบราโว เพื่อนรักเยี่ยมเลยเธอเหมือนกับ fashionista ตัวจริงเลยแบบนี้ฉันให้เต็มเลยนะ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะเยี่ยมไปเลยตอนนี้เธอได้เป็นปิกาจูตัวจริงแล้วนี่แหละขั้นตอนสุดท้าย ว้าวดูเหมือนกันไหมว่าจะเสร็จแล้วนะยินดีด้วยนะจ๊ะเราทำได้ดีมากงั้นเราไปร้องเพลงกันหน่อยดีกว่านะวู้ฮู้อยู่เดี๋ยวนี้เลยร้องเพลงเหรอเวนส์เดย์ตอนนี้เธอพร้อมจะไปเผชิญหน้ากับทุกคนแล้วล่ะโชคดีนะจ๊ะ หวังว่าทุกคนจะชอบลุคใหม่ของฉันนะนี่ไงล่ะ สวัสดีค่ะคุณโรเจอร์ โอ้ฉันกังวลมากเลยค่ะขอโทษนะคะ อ้าวอุ๊ยตายแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เออดูเหมือนเวนส์เดย์จะยังไม่รู้จักวิธีการควบคุมพลังของเธอนะ ฉันว่าเธอต้องกลับไปให้ปิกาจูสอนหน่อยแล้วล่ะไฟฟ้าไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยอ่ะใครก็ได้ช่วยฉันทีสิ เวเนซ่าเธอเห็นนี่ไหมอ่ะใครก็ได้ช่วยฉันทีสิอ้าว
เวนส์เดย์นั่งก่อนเร็วเข้า
เฮ้ยนี่มาอะไรกันเนี่ยอ๋อ ฮะเฮ้ยแซนด์วิชของฉันไหม้หมดเลยอ่ะโทษทีนะเนส เฮ้ยฉันเริ่มเหนื่อยแล้วล่ะทุกคนช่วยฉันทีสิฉันหยุดไม่ได้เลยใครก็ได้ช่วยทีรีบเอาสเปรย์มาเร็วไฟมันแรงมากเลยอ่ะเวนส์เดย์เธอต้องรีบควบคุมพลังของปิกาจูด่วนเลยนะ
นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
โทรศัพท์ของฉันพังเพราะเธอเลยนะฉันไม่ได้ตั้งใจเลยนะงั้นเรามาเล่นโอเอ็กกันหน่อยดีไหม
เธอทำทุกอย่างพังหมดเลยอ่ะ
ทุกคนฉันขอโทษนะ
เธอนี่มันจริงๆเลยเฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอเนี่ยตอนนี้ไฟต้องดับหมดแน่เลยแบบนี้ไม่ได้อ่ะเอาจะว่าคำนี้หมดเวลาแล้วล่ะจะต้องไปล้างมือก่อนแล้วลาก่อนนะจ๊ะ
นี่ทุกคนจะไปไหนกันเนี่ย อย่าเพิ่งไปสิคะทำไมทุกคนต้องโกรธฉันด้วยนะ แบบนี้ทำไงดีเนี่ยการแข่งขันนักประดิษฐ์รุ่นใหม่เหรอ มันต้องช่วยฉันได้แน่เลย สวัสดีค่ะศาสตราจารย์สไตน์
เวนส์เดย์เหรอจ๊ะตอนนี้เธอเป็นปิกาจูไปแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกนะคะตอนนี้มาช่วยหนูก่อนเถอะค่ะ
การแข่งขันงั้นเหรอ
ขอร้องนะคะ
โอเคไปที่ห้องแลบของฉันกันดีกว่านะยาฮู ฮ่าฮ่าเรื่องนี้มันง่ายมากเลยแล้วต้องมาสร้างสัตว์ประหลาดกันหน่อยแล้วเขาจะได้ช่วยทำการบ้านให้พวกเราได้ไง
ใจเย็นๆก่อนนะคะ
งั้นเรามาเริ่มทำการทดลองครั้งที่ 3,100 กันดีกว่านะ วางสัตว์ทดลองไว้บนโต๊ะได้เลยนี่แหละผลงานชิ้นโบแดงของฉันและต้องเป็นสัตว์ประหลาดที่เจ๋งมากแน่นอนเวนส์เดย์ฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอด่วนเลยนี่จ้านี่อุปกรณ์ของเธอนะฉันต้องปลุกเขาด่วนเลยสุดท้ายทุกคนก็ได้เห็นความสามารถของศาสตราจารย์สไตล์แล้วล่ะเยี่ยมเลย ไปกันเลย
เจ๋งมากเลยอะว้าว
เราต้องใช้พลังมากกว่านี้อีกนะเธอต้องใช้พลังปิกาจูด้วย ปล่อยไฟฟ้าของเธอออกมาได้เลยเร็วเข้า ฉันเชื่อในตัวเธอนะไม่ต้องออมมือเลยล่ะ วู้ฮู้ไปเลย ฮ่าฮ่าใช่แล้วอีกหน่อยก็แล้วกันนะเอาเองดูเหมือนว่าโอ้ว้าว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 มันจะขยับแล้วนะ
ว้าวโอ้ไม่อยากเชื่อเลยอะ
นี่นายอยากจะไปลงแข่งหน่อยไหมอ่ะ
ผมจะได้เป็นดาราด้วยแล้วครับ งั้นไปกันเลยดีกว่า
ใครอยากนำเสนอผลงานก่อนดีจ้า
หนูค่ะหนูก่อนได้ไหมคะคุณแฮมตันหนูอยู่นี่ค่ะ
เวเนซ่ารอก่อนนะจ๊ะ โอ้แอนโทนีจ้าไหนมาช่วยพวกเราดูหน่อยสิผมเหรอครับนี่แบบอะไรกันเนี่ย
ไม่ต้องอายหรอกนะนี่มันน่าสนใจมากเลยล่ะ
แหมคือผมประดิษฐ์ดัมเบลอันนี้แหละครับ
โอ้ที่รักแอนโทนีจ้า ขออนุญาตหน่อยนะคะ
โอเคนั่งก่อนนะจ๊ะ
เยี่ยมเลยไปได้เลยโอเคไม่ได้จ้ะเวเนซ่าไหนเขาดูโปรเจกต์ของหนูหน่อยสิ ใช่แล้วล่ะใช่เยอะ <laughs> นี่ไงคะแป๊บนึงนะคะหนังสือพวกนี้มันสามารถอัพโหลดความรู้เข้าไปใส่สมองได้ค่ะตอนนี้ฉันจะโชว์ให้ทุกคนดูเองนะคะแบบนี้ไงล่ะคะนี่เขาเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากอ้าวค่าใส่มันคืออะไรนะ
โอ๊ยตายแล้วดูเหมือนมันจะดับไปแล้วล่ะ
ถ้าทางสายจะหลุดแล้วล่ะค่ะ
เวเนซ่าไปนั่งก่อนนะจ้าไว้คราวหลังก็แล้วกันเนอะโอเคไหม ฮิวนี่มันวันอะไรกันเนี่ยใครคนต่อไปจ้า เนสเดี๋ยวมาโชว์โปรเจกต์ของหนูหน่อยสิ
โอ้โปรเจกต์ของผมโดนขโมยไปแล้วครับ
โอ้ตายแล้วเกิดอะไรกันเนี่ย เวนส์เดย์เธอทำไฟดับอีกแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะทุกคนนี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ของหนูเองค่ะเพราะเป็นมีมากเลยนะคะ
น่าสนใจมากเลยนี่มันอะไรกันเนี่ยไหนดูสิ
ทาดา นี่คือเจ้าสัตว์ประหลาดของหนูเองค่ะคิสซี่บลูไงคะ สวัสดีค่ะทุกคน
ว้าวสัตว์ประหลาดเหรอเจ๋งมากเลยอ่ะ
ผมอยากกอดทุกคนมากเลย
เฮ้ยงั้นเราไปถ่ายรูปกันหน่อยดีกว่า
นี่มันอันตรายไหมเนี่ยโอ้เขาก็น่ารักอยู่นะเยี่ยมเลย
นี่ฉันขอเซลฟี่กับเธอหน่อยได้ไหม
ฉันด้วยนะโอ้โปรเจกต์ของฉันเป็นไงบ้างอะ <laughs> นี่เป็นอะไรกันเนี่ยไม่เอาแบบนี้นะได้โปรดอ้าวปิกาจูเธอเจ๋งมากเลยอะ
เธอเป็นไอดอลของพวกเราเลยนะมาถ่ายรูปกันดีกว่านะใช่แล้วล่ะว้าว
โอ้ไม่นะ เอ๊ะนี่เป็นเสียงอะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อแปลกมากเลยไม่เป็นไรหรอกนะ คุณคิดว่าเด็กเนิร์ดจะสามารถเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นเวนส์เดย์อดัมได้ไหมนายอยากไปงาน prom กับฉันไหมจ๊ะ
ได้สิ
อ๋อนี่มันเนสนี่นะเขาเป็นหนุ่มที่ฮอตที่สุดในโรงเรียนเลยนะ จริงทำไมเขาไม่สนใจฉันสักทีอะไปดูที่บอร์ดของโรงเรียนสิฉันว่าการเต้นมันน่าจะช่วยทำให้เธอได้ใกล้ชิดกับเขานะไอเดียนั้นมันเจ๋งไปเลยอะสวัสดีจ้าอ้าว
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยไม่มีอะไรหรอกนะว่าแต่พวกเราคุยกันถึงไหนแล้วอะ
อ๋อนี่มันเจ็บมากอะหวังว่ากระดูกของฉันจะไม่หักซะก่อนนะทำไมมันเรืองแสงแบบนั้นล่ะ
เธอเจ็บตรงไหนหรือเปล่าจ๊ะ
ขอบคุณมากเลยนะอ้าวลูซี่เธอน่ารักมากอะ
เธอเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
เหมือนกับว่าฉันกับเนทในความฝัน กำลังไปงานเต้นรำด้วยกันน่ะ
เธอโอเคหรือเปล่าเนี่ย
ลูซี่เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหมชะตากรรมของฉันก็อยู่กับเธอเลยนะ
โอเคงั้นพวกเรามาดูกันหน่อยดีกว่าพวกเราต้องทำอะไรบ้างใช่แล้วท่าทางจะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากเลยแต่พวกเราต้องทำได้แน่นอน
พวกเราต้องรีบก่อนที่งานเต้นรำจะเริ่มนะ
งั้นอย่าเสียเวลาเลยนี่แหละอุปกรณ์ที่ฉันมี อย่าไปแตะต้องมันเลยนะงั้นพวกเรามาเริ่มจากการทำฟันให้เธอก่อนก็แล้วกันอุปกรณ์ของฉันทันสมัยมากเธอจะต้องน่ารักมากอีกไม่นานฟันของเธอก็คงจะสะอาดวิบวับแล้วล่ะ
ฉันก็หวังว่างั้นนะ
ฉันอยากเป็นนางฟ้าฟันน้ำนมมาตั้งนานแล้วงั้นพวกเรามาจัดการสิวของเธอกันต่อเลยดีกว่านะการมาร์กหน้ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เลยอะฉันว่าอุปกรณ์เครื่องนี้จะต้องช่วยเธอได้แน่นอน
ฉันหวังว่าผิวของฉันจะสวยเหมือนของเธอนะ เอ้านี่มันก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย
อดทนหน่อยนะจ๊ะความสวยความงามก็ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดแบบนี้แหละ
นี่มัน work ด้วยเหรอเนี่ยงั้นพวกเรามาจัดการมันให้หมดเลยก็แล้วกันนะ
ได้เลยจ้า
ฉันอยากเห็นหน้าของฉันตอนที่ไม่มีสิวแล้วอะ
จริงด้วยฉันว่ามันยังดูไม่ได้เลยอะแต่พวกเราก็ทำความสะอาดกันเสร็จแล้วนะตอนนี้พวกเราคงไม่ต้องใช้มันแล้วล่ะนะ
ผิวของฉันเรียบเนียนมากเลย
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้ว
ฉันรู้สึกว่าแบบฉันสวยขึ้นมากเลย
ฉันว่าแว่นตาแบบนี้นะมันเอามากเลยอะจ้าถึงเวลาที่เธอต้องใส่คอนแทคเลนส์แล้วนะ นี่ไงลองดูสิจ๊ะ
ไม่นะไม่ฉันไม่อยากใส่เลยอย่าไม่นะ ว้าวตอนนี้ฉันมองเห็นแล้วล่ะแถมฉันยังสวยมากเลยด้วยขอบคุณมากเลยนะลูซี่
ฉันดีใจมากเลยล่ะที่เธอชอบถึงเวลาที่เราต้องมาดูแลต้นไม้ของเธอแล้วล่ะฉันหมายถึงคิ้วของเธอน่ะเดี๋ยวเราต้องใช้แว็กแบบนี้ด้วยเทมันลงไปในเครื่องนี้ได้เลยจากนั้นมันก็จะเริ่มละลายแล้วล่ะ
ติงเขาก็ไม่ยอมนั่งเฉยๆหรอกนะ ดูเหมือนว่าเขาจะออกไปช่วยเหลือคนอื่นอยู่นะ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะติง นายช่วยได้เยอะเลย เรียบร้อย เธอจะต้องอดทนหน่อยนะ อีกไม่นานคิ้วของเธอต้องสวยแน่นอน ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะ ใช่แล้วล่ะ ว้าว ทำไมเธอมีขนเยอะแบบนี้เนี่ย มันต้องเจ็บมากแน่นอน ขอบคุณมากเลยนะ ไม่เป็นไรหรอกจ้า ว้าว นี่มันอะไรกันเนี่ย มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ เดี๋ยวฉันต้องไปเตรียมทุกอย่างก่อนแล้วล่ะ เวล ขั้นตอนต่อไปพวกเราต้องมาเขียนคิ้วกัน เราต้องใช้ดินสอแบบนี้ด้วยนะ โอ้ของฉันเหรอจ๊ะ นี่มันน่าตื่นเต้นมาก การใช้อุปกรณ์แบบนี้ทำให้การเขียนคิ้วง่ายขึ้นมากเลย ดูคิ้วที่พวกเราเขียนสิ โอ้จริงปะเนี่ย ขอบคุณมากเลยนะ อ๋อจริงด้วยฉันนี่แหละช่างแต่งหน้าตัวจริง <laughs> เธอขี้อวดมากเลยอะแหมคิ้วของเธอก็ออกมาดีๆอยู่นะ งั้นตอนนี้พวกเรามาทำความสะอาดหูกันดีกว่านะ ใช่แล้วล่ะ ฉันมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดหูมาให้เธอด้วย มันมีประสิทธิภาพมากกว่าการใช้สำลีเยอะเลยนะ ฉันไว้ใจเธอนะ เธออยากทำอะไรก็เต็มที่ไปเลยนะ <laughs> นี่มันก็จักจี้เหมือนกันนะเนี่ย ฉันว่าต้องมีอะไรติดอยู่ในหูของเธอแน่เลย นี่ไงล่ะ อุ๊ยตายแล้ว แปลกมากเลยอะเธอเป็นอะไรของเธอนะ แต่ฉันชอบมาก มันทำให้ฉันรู้สึกดี พวกเราเสร็จกันแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันได้ยินชัดขึ้นเยอะเลยอะพวกเขาไปไหนกันหมดแล้วนะ อ๋อ ฉันว่าฉันเจอแล้ว ฉันมีทรีทเมนต์สุดใหม่มาให้เธอด้วย งั้นเรามาจัดการกับปากของเธอกันเลยดีกว่านะ ว้าว นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย โอเค ฝากถือหน่อยนะจ๊ะ เธอต้องนั่งแบบนี้อีก5 นาทีนะ สาวๆทุกคนต้องทำแบบนี้ก็จริงๆเหรอเนี่ย ฉันว่าจะคิดอะไรออกแล้วล่ะ เยี่ยมไปเลยมันดูดีมากนะ ตอนนี้เธอดูดีเยอะเลยล่ะ ปากของฉันดูอวบอิ่มขึ้นเยอะเลยอ่ะ แบบนี้เนสต้องอยากจูบฉันแน่นอน เอ้าฉันคันหัวไปหมดเลยอ่ะ นี่มันหิมะหรือเปล่าเนี่ย แต่ไม่มีอะไรมาหยุดฉันได้หรอกนะ เอ้านี่มันเจ็บมากอ่ะ ขอโทษจริงๆนะ แต่เราต้องหวีมันก่อนนะเธอจะจัดการมันทีนะ แบบนี้จะต้องดูเหมือนกับลุงเฟสเตอร์แน่เลย ว้าวทำไมผมของฉันมันนุ่มขนาดนี้เนี่ย เวเนซ่าแป๊บนึงนะจ๊ะพวกเรายังทำกันไม่เสร็จเลยอ่ะ ยังไม่ทันเสร็จอีกเหรอเนี่ย มีอะไรอีกเหรอจ๊ะ อุปกรณ์เครื่องนี้นะสามารถช่วยถักผมเปียได้ด้วยนะ นี่มันไม่ใช่เครื่องทรมานใช่ไหมอ่ะ พวกเราแค่ต้องใส่ผมของเธอเข้าไปในเครื่องแบบนี้ จากนั้นเครื่องนี้ก็จะช่วยสร้างความมหัศจรรย์ให้เธอแล้วล่ะ แบบนี้เป็นไงบ้างจ๊ะ มันสวยมากเลย ทำไมฉันไม่เคยถักผมเปียมาก่อนนะ ใช่แล้วล่ะ ฉันว่ามันเหมาะกับเธอมาก เย้ ฉันก็หวังว่างั้นนะ ไม่นะ พวกเราต้องไปเปลี่ยนชุดกันก่อนแล้วล่ะ จากนั้นพวกเราก็ไปแต่งหน้ากันด้วยนะ เอ๊ะ นี่มันผ้าคีริ้วหรือเปล่าเนี่ย แล้วชุดนี้ล่ะจ๊ะ เอ้านี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันชอบสีดำมากอะ เธอน่าจะลองชุดนี้ดูนะจ๊ะ ฉันอยากลองมากเลย หวังว่ามันจะเหมาะกับฉันนะ มันใส่ได้พอดีเลยอะ มันก็ดูดีอยู่นะ แต่ฉันว่าดูธรรมดาไป มันน่าจะมีอะไรที่เจ๋งกว่านี้นะ ขอบคุณมากที่แนะนำนะจ๊ะ ฉันชอบมันมากเลยล่ะ มันก็ดูดีอยู่นะ แต่ฉันว่าพวกเราต้องลองชุดอื่นกันหน่อยแล้วล่ะ นี่ไง มันดูดีกว่าชุดนี้ไหมนะ ลูซี่ perfect ไปเลยอะ ฉันชอบมันมากเลย นี่แหละคือสิ่งที่เธอต้องการ แต่เธอคงจะไปงานนั้นโดยที่ไม่แต่งหน้าไม่ได้หรอกนะ เพื่อจะแต่งหน้าในสไตล์เวนส์เดย์พวกเราต้องมาทาแป้งอันนี้กันก่อน จากนั้นพวกเราก็ต้องมาไฮไลท์โหนกแก้มกันด้วยทำให้มันดูหรูหราสุดๆไปเลยนะ แล้วเราก็ต้องใช้อายแชโดว์แบบนี้ จากนั้นก็ทาลงไปบนเปลือกตาของเธอได้เลย อย่าลืมเพิ่มสีน้ำตาลเข้มลงไปบนเปลือกตาด้วยนะ แล้วก็เกลี่ยมันให้เรียบร้อย สำหรับเปลือกตาด้านล่างพวกเราต้องใช้สีแดงสักหน่อยแล้วล่ะ ทาลงไปเยอะๆเลยนะ แล้วเราก็ต้องใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลแบบนี้ด้วย ว่าแต่พวกเราต้องทำอะไรกันต่อนะ พวกเราต้องมาใช้อายไลเนอร์สีขาวแบบนี้กันดีกว่า เขียนมันลงไปที่ขอบตาด้านล่างได้เลย และแน่นอนว่าพวกเราห้ามลืมเรื่องนี้ไปเลยนะ การเขียนตาแบบนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับลุคของเวนส์เดย์เลยล่ะ และพวกเราก็ต้องติดขนตาปลอมเข้าไปด้วยนะ นี่แหละขั้นตอนสุดท้าย เพื่อจะทำให้เสร็จ พวกเราต้องมาทาลิปสติกสีแดงกันด้วยนะ จากนั้นก็เกลี่ยมันให้เรียบร้อยวอร่า นี่มันดูดีมีสไตล์สุดๆเลยล่ะ